วางแผนเทรดที่แม่นแม่นมากขึ้นแล้วก็ได้เทคนิคจากโค้ชทั้ง 3 ท่านด้วยค่ะ
ก็เงินเข้าพอร์ต 320 เหรียญจากการเล่นเกมตอบคำถามครับ
พี่ได้ 320 เหรียญค่ะ
320 เหรียญ
300 ดอลลาร์
รางวัล100 เหรียญครับ
ให้ความรู้แบบฟรีๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ก็คือก่อนหน้านี้พี่อยู่ในตลาดหุ้นค่ะ แล้วตลาดหุ้นเนี่ยมันเล่นได้เฉพาะขาขึ้น แล้วพี่ก็เลยมองหา product ใหม่ๆ ก็คือถ้าเกิดช่วงขาขึ้น แล้วขาลงเล่นได้ไหม พี่ก็เลยมาสนใจตลาด Forex ค่ะ
ไม่อยากทำอะไรที่แบบว่าต้องพึ่งคนอื่น เจอการเทรดซึ่งเราทำด้วยตัวเองได้เองเสียเองฮะก็เลยเริ่มมาศึกษาแล้วลองเทรดดูเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
วางแผนเทรดที่แม่นแม่นมากขึ้น แล้วก็ได้เทคนิคจากโค้ชทั้ง 3 ท่านด้วยค่ะ
เกี่ยวกับการอัปเดตในตลาดปัจจุบันได้รู้โครงสร้างของมันต้องเอาไปปรับใช้กับการเทรดยังไง
ประทับใจค่ะ ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมาก
โอ้ชอบมาก ถ้ามีรอบหน้าพี่ก็มาอีกค่ะ
ถ้ามีก็มาอีกครับ ก็เงินเข้าพอร์ต 320 เหรียญจากการเล่นเกมตอบคำถามครับ
พี่ได้ 320 เหรียญค่ะ
320 เหรียญ
300 ดอลลาร์
รางวัล100 เหรียญครับ ฝากถอนไวแล้วก็ทีม support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ฝากเร็วถอนเร็ว แล้วก็ในเรื่องของ leverage ค่ะ
ฝากเร็วมีทีม support ที่ให้การแก้ไขปัญหารวดเร็วมากครับ
HFM เปิดมาแล้ว 15 ปีเงี้ยมีความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานค่อนข้างสูง ไม่มีค่า swap spread ต่ำอะไรเงี้ย
เวลามีปัญหาในการเทรดหรือว่าการเข้าแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะ เบิกถอนเร็วมาก ติดต่อลูกค้าสัมพันธ์ง่ายกว่าแพลตฟอร์มอื่นค่ะ
ให้ความรู้แบบฟรีๆนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดีกว่าไปเรียนค่าคอร์สเยอะๆ แพงๆนะครับ เราเอาค่าคอร์สมาเติมพอร์ตแล้วก็เทรดดีกว่าครับ
ที่ไม่ได้มาก็พลาดรางวัลหลายๆรางวัลเลยครับ วันนี้แจกเยอะมากเลยครับ
ถ้าได้เข้าร่วมไม่ว่าจะไปในจังหวัดใดว่าต่างจังหวัดที่ใกล้ๆ สามารถเข้ามาร่วมงานเพื่อมาอัปเดตความรู้ได้ค่ะ
การสัมมนาครั้งต่อไปอย่าพลาดครับ